สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 223 คงเป็นประเด็นสาระต่อเนื่องจากคลิปที่ผ่านมานะครับ ประเด็นในส่วนของมังคุดที่พี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็ได้ให้ความสนใจ แล้วก็ได้รับข่าวสารจากในโซเชียลในเรื่องของมังคุดต้นเตี้ยมีลักษณะของสายพันธุ์ที่จะทำให้ต้นเตี้ยออกดอกได้เร็ว พี่น้องเกษตรกรครับผมนำเรียนอย่างนี้ว่าเบื้องต้นมังคุดมีสายพันธุ์เดียวไม่ว่าจะไปปลูกที่ไหนก็ตามครับเราก็อาจจะใช้ชื่อเป็นประเทศนั้นไปนะครับมังคุดประเทศไทยมังคุดในมาเลเซียหรือมังคุดที่อื่นแต่สิ่งที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจนอกจากกรณีของมังคุดต้นเตี้ย มาจากไหนมาจากการขยายพันธุ์นั่นคือการเสียบยอด บังเอิญนั้นเรื่องนี้นะครับเราได้ไปพบงานวิจัยชิ้นหนึ่งจาก ศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีที่ตำบลตะปอนอำเภอขลุง เป็นงานวิจัยในเรื่องของการพัฒนาระบบการปลูกมังคุดต้นเตี้ย ซึ่ง ผมเองนั้นก็ต้องขออนุญาต ศูนย์วิจัยเพื่อที่จะเผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพเป็นประเด็นคำตอบ ต่อเนื่องเลยนะครับจากกรณีคำถามว่ามังคุดมันเป็นสายพันธุ์อะไรปลูกอย่างไรแล้วก็ผลเป็นอย่างไรเพื่อที่จะเอามาพัฒนา เรามาดูครับว่าในผลงานวิจัยที่เป็นคำตอบ ต้นพันธุ์ของมังคุด มาจากมังคุดเสียบยอด ที่เป็นกิ่งข้าง ถ้าเรื่องนี้อธิบายง่ายๆนะครับว่าอย่างกรณีทุเรียนที่เรานำมาปลูก กรณีของต้นพันธุ์เนี่ยจะมียอด กระโดงกับกิ่งข้างกิ่งข้างนั้น ของทุเรียนหรือของมังคุด คำตอบคือเขามีฮอร์โมนที่เป็นตัวที่จะทำให้เกิดการขยายพันธุ์ก็คือการออกดอกได้เร็วอยู่ใน ยอดนั้นเราก็เลยเอากิ่งข้างมาขยายพันธุ์โดยการเสียบยอด เราก็หาซื้อได้ทั่วไปครับในเวลานี้เพราะฉะนั้นสรุปเบื้องต้นก่อนนะครับว่ามังคุดต้นเตี้ยที่ออกดอกได้เร็ว ไม่ใช่เป็นเรื่องของสายพันธุ์มาจากไหนมาจากการเสียบยอดจาก กิ่งข้างเท่านั้น ในส่วนของงานวิจัยชิ้นนี้นะครับผมเองนั้นก็อยากจะอธิบายว่า เป็นเรื่องที่เราอยากจะขออนุญาตนำเรียนเผยแพร่ก็คือ เราปลูกมังคุดได้มากที่สุด ระยะปลูกนั้นก็คือประมาณ4ระหว่างร่องก็คือ4ระหว่างต้นก็3เมตรเราจะปลูกได้ถึง133 ต้นต่อไร่ อันนี้คือเป็นระยะประชิด ในระยะแถวเราก็จะอาจจะใช้เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องจักรเข้าไปทำงานได้ โดยในส่วนของงานวิจัยจากศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีตรงนี้นะครับผมสรุปให้เห็นเป็นประเด็นง่ายๆว่าเมื่อเรานำเอามังคุดเสียบยอดเนี่ยมาปลูก เราก็จะเริ่มเห็นการออกดอกตั้งแต่ 3 ปี หลังจากปลูกไปแล้ว ต้นที่มีอายุ 5 ปี ก็จะให้ผลผลิตประมาณ 80 ผล หรือ 130 ผล ต่อต้นนะครับทีนี้คิดเป็นกิโลก็ประมาณ 8-10 กิโลต่อต้น สิ่งที่เราได้นั้นก็คือถ้าเรามีจำนวนต้นมากในระบบปลูกใหม่ก็คือ ระหว่างต้นก็คือ 3 เมตรระหว่างแถวก็ 4 เมตร เราจะมีจำนวนต้นได้ถึง 130 กว่าต้นแต่ถ้าเราขยายไปอีกเป็น 160 ต้นเราก็จะมีผลผลิตที่มากขึ้น ค่าใช้จ่ายก็ลดลงแรงงานเก็บเกี่ยวก็ง่ายค่าพ่นสารเคมีก็น้อย กลายเป็นแนวคิดที่น่าให้ความสนใจทีเดียวนี่คือเรื่องสำคัญครับอีกประการหนึ่งในส่วนของการนำเสนอในคลิปนี้ สรุปว่ามังคุดเริ่มที่ 3 ปีก็เริ่มสอนดอก พอ 5 ปีก็เริ่มมีผลผลิต ผลผลิตนั้นก็ประมาณ 8-10 กิโลต่อต้น เราก็เอาจำนวนต้นคูณเข้าไป นั่นคือประเด็นที่พี่น้องเกษตรกรจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ในส่วนของกรณีถ้าพี่น้องเกษตรกรนั้น มีมังคุดอยู่แล้ว เราปลูกมังคุดไปแล้วนะครับ เราก็อาจจะใช้วิธีรักษาต้นมังคุดเดิม นะต้นมังคุดเดิมนั้นก็โดยการตัดแต่ง ในกระบวนการตัดแต่งนั้นก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งคือตัดความสูง ลงมาแล้วก็ตัดกิ่งข้างให้ หดเข้าไป หลังจากนั้นเราก็เลี้ยงแขนงเลี้ยงกระโดงภายในไว้ ให้เป็นพื้นที่ในการออกดอกและก็ให้ผลผลิตซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณ 1-2 ปีหลังจากตัดแต่ง นี่ก็คืออีกแนวทางหนึ่งที่ศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีนั้นได้ให้คำแนะนำไว้ เป็นเรื่องที่ดีกว่าการที่เราไป เห็นกระแสทุเรียนเราก็โค่นมังคุดกันหมด อันนี้เราก็จะได้ในส่วนของมังคุดยังคงเหลืออยู่ ประเด็นนั้นเป็นเรื่องที่ผมเองอยากจะนำเรียนครับว่าประโยชน์ ของการที่เราทำมังคุดต้นเตี้ยมันก็คือการประหยัด การ ปฏิบัติงานที่ง่ายในเรื่องของการพ่นสารเคมีนะครับแล้วก็ทรงพุ่มโปร่ง เราสามารถที่จะสร้างรายได้เวลาที่เราทำมังคุดก็จะเป็นมังคุดผิวมันที่มีคุณภาพ นี่คือภาพนะครับที่เป็นงาน วิจัยของศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีซึ่งใช้ระยะเวลาที่ยาวนานมาก เราก็ต้องนำเรียนครับว่า สายพันธุ์ก็คือมังคุดเสียบยอด ในส่วนของการที่เราเห็นผลผลิต เราก็จะยืนยันในภาพตรงนี้นะครับว่าเป็นส่วนที่สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ ดังนั้น ในส่วนของงานวิจัยชิ้นนี้ ถือว่ามีประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรผมก็ต้องนำมาเผยแพร่และเป็นคำตอบ ในท้ายคลิปนี้นะครับว่า กรณีของคำถามที่ถามเรื่องของสายพันธุ์มังคุด ไม่มีสายพันธุ์ใดครับมังคุดมีสายพันธุ์เดียวแต่เป็นต้นพันธุ์ที่ได้จากการเสียบยอด ประการที่2ถ้าเราจะปลูกมังคุดในระยะประชิด ระหว่างร่องแถวก็4เมตรระหว่างต้นก็3เมตรเราปลูกได้ประมาณ160กว่าต้น ต้นหนึ่งก็จะให้ผลผลิตประมาณ8กิโลถึง10กิโลโดยจะเริ่มให้ผลตั้งแต่ปีที่3และให้ผลเต็มที่ประมาณปีที่5และ6นี่เป็นสาระความรู้ที่เป็นคำตอบในคลิปนี้ สวัสดีครับ